สวัสดีค่ะ episode นี้แอดวานมีตอนที่ 3 ของซีรีส์ฟอร์มยักษ์เรื่อง Monarch Industry มาฝากนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนชื่อแล้วนะเป็น Rebel Princess นะคะ องค์หญิงกบฏ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งที่ช่องด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเลยสักตอน ใจความสำคัญของตอนที่ 3 ก็คือองค์ชาย 3 นะคะ จือตานเนี่ยมาหาท่านแม่ค่ะ ท่านแม่ขององค์ชาย 3 คือเซียกุ้ยเฟยนะคะ เซียกุ้ยเฟยเนี่ยก็พูดกับลูกชายว่านางคิดว่าฮองเฮาเป็นคนส่งคนมาลอบฆ่าจือตานนะคะ ฮองเฮามีจิตใจโหดร้าย เมื่อจือตานได้ยินก็รู้สึกกลัวค่ะ แล้วก็พูดขึ้นว่าทำอย่างไรถึงจะหลุดพ้นจากเงื้อมมือของฮองเฮานะคะ เซียกุ้ยเฟยจึงบอกลูกว่ามีเพียงเจ้าและตระกูลเชียเท่านั้นในอนาคตที่จะสามารถสั่นคลอนอำนาจขององค์รัชทายาทได้ องค์รัชทายาทเป็นลูกของฮองเฮานะคะ นี่เซียกุ้ยเฟยก็พูดต่อว่าคงเป็นเรื่องของหวังเยี่ยนกับเจ้าแน่ๆเลยนะคะ ซึ่งในตอนนี้ในซีรีส์ท่านผู้ชมที่ชมอยู่จะได้ยินคนเรียกนางเอกว่าอาอู่อาอู่นะคะ แต่แอดอาจจะขอเรียกว่าหวังเยี่ยนไปตลอดทั้งเรื่องเลยจะได้ไม่งงค่ะ ต่อค่ะ นี่เชียกุ้ยเฟยนะคะ คิดว่าคงเป็นเรื่องความสัมพันธ์ของหวังเยี่ยนกับจือตานนี่แหละที่ทำให้ฮองเฮาโกรธนะคะ จือตานจึงบอกงั้นต่อไปข้าจะระวังให้มาก ขอบคุณท่านแม่มาก หลังจากนั้นองค์หญิงจินหมินได้เข้ามาในวังเพื่อพบกับสนมเชี่ยนะคะ จือตานจึงขอตัวลาสนมเชี่ยกลับ สนมเชี่ยทำความเคารพองค์หญิงจินหมินท่านแม่ของนางเอกหวังเยี่ยนนะคะ แล้วก็บอกองค์หญิงถึงเรื่องราวที่ตนกังวลอยู่ ดังนั้นพระสนมจึงนำเอากำไลหยกที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษนะคะ มามอบให้กับองค์หญิงจินหมิน เพื่อเป็นของมั่นให้จือตานกับหวังเยี่ยน องค์หญิงจินหมินรู้ว่าลูกสาวของตนกับจือตานรักกันนะคะ นางจึงตั้งใจจะเข้ามาในวังเพื่อไปทูลขอฮ่องเต้ให้ประทานงานแต่งงานให้เด็กทั้งสองคนนี้ เมื่อสนมเชี่ยได้ยินก็ดีใจค่ะ แล้วก็ขอตามองค์หญิงจินหมินเข้าไปเฝ้าฮ่องเต้ด้วย ฮ่องเต้เห็นด้วยกับการแต่งงานของหวังเยี่ยนและจือตาน จากนั้นฮ่องเต้ก็ให้สนมเชี่ยนะคะออกไปก่อนค่ะ แล้วก็ให้องค์หญิงจินหมินน่ะคือแม่ของหวังเยี่ยนนะคะอยู่ก่อน เพราะว่าฮ่องเต้มีเรื่องต้องการจะพูดกับจินหมินเป็นการส่วนตัวค่ะ ถึงตรงนี้เราก็จะรู้ความเป็นมาขององค์หญิงจินหมินนะคะว่าที่เมื่อก่อนถูกอดีตฮองเฮาท่านแม่ของนางเนี่ยบังคับให้แต่งงานกับหวังหลิน เพื่อให้บัลลังก์แข็งแรงนะคะฮ่องเต้รู้สึกติดหนี้บุญคุณของจินหมินอยู่ตลอดมา และถามจินหมินว่าณเวลานี้เจ้าก็ยังคงนอนเตียงเดียวเคียงข้างกับหวังหลินมาในใจเจ้าเจ้าคิดว่าเจ้าเป็นน้องสาวของฮ่องเต้หรือเป็นภรรยาของเสนาบดี องค์หญิงจินหมินก็ได้ยินก็ทำหน้าลำบากใจนะคะ จากนั้นภาพตัดมาที่เซี่ยวว่านหรูแล้วก็หวังเยี่ยนค่ะที่กำลังคุยกันแบบหญิงๆนะคะ สนุกสนานอยู่ หวังเยี่ยนน่ะก็คิดถึงเรื่องงานแต่งงานของนางกับจือตานในอนาคต ก็วาดหวังนะคะ นี้หวังเยี่ยนก็บอกกับเซี่ยวว่านหรูว่าจะให้เซี่ยวว่านหรูเนี่ยมาเป็นเพื่อนเจ้าสาวนะคะ เซี่ยวว่านหรูทำหน้าเศร้าค่ะ คิดถึงเรื่องของตัวเองที่ต้องแต่งงานกับแม่ทัพเสี่ยวฉีนะคะ ก็นางไม่อยากแต่งค่ะ แต่ก็ขัดท่านพ่อนางไม่ได้ เมื่อหวังเยี่ยนได้ยินที่เชี่ยวว่านหรูพูดก็รีบปลอบใจเชี่ยวว่านหรูนะคะว่าถึงแม้เสี่ยวฉีจะเกิดมาในตระกูลที่ต้อยต่ำ แต่เขาก็เป็นฮีโร่ของต้าเฉิงนะ เขาดีกว่าพวกคุณชายบุตรของตระกูลขุนนางในเมืองหลวงซะอีก แต่เชี่ยวว่านหรูฟังหวังเยี่ยนแล้วก็ยังรู้สึกไม่พอใจค่ะ ที่จะต้องได้แต่งงานกับเสี่ยวฉีอยู่ดีนะคะ แต่นางก็ไม่สามารถจะยกเลิกมันได้ นี้เชี่ยวว่านหรูอยากรู้ว่าเสี่ยวฉีหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ นางต้องการไปรอดูเสี่ยวฉีที่จะเดินทางเข้ามาในเมืองหลวงเร็วๆนี้ ข้าต้องไปที่ประตูเมืองเพื่อแอบดู แต่บนประตูเมืองเขาไม่ให้ผู้หญิง มันไม่ใช่ที่ที่ผู้หญิงควรจะขึ้นไปนะคะ เพื่อที่จะออกจากวังได้ทั้งคู่จึงต้องไปให้หวังซูค่ะ หวังซูก็คือพี่ชายของหวังเยี่ยนช่วยเหลือนะคะ หวังเยี่ยนพาเซี่ยวว่านหรูไปพบกับหวังซูพี่ชายค่ะ และขอให้พาไปดูหน้าเสี่ยวฉีหน่อย หวังซูก็แซวน้องนะคะ แซวหวังเยี่ยนว่าหวังเยี่ยนน่าจะอยากไปดูจื่อตานมากกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็แซวกันพี่น้อง หวังเยี่ยนก็อายค่ะ ไม่ยอมรับนะคะ ต่อมาเนี่ยหวังหลินค่ะ ท่านพ่อของหวังเยี่ยนมาได้ยินเด็กๆคุยกันนะคะ ก็ถามทุกคนว่าทำไมถึงอยากจะเห็นเสี่ยวฉีล่ะ หวังเยี่ยนก็ตอบว่านางต้องการจะเห็นหน้าแม่ทัพโหด ขุนศึกที่ออกรบตลอดเวลาว่าหน้าตาจะแตกต่างจากแม่ทัพที่ไม่เคยออกศึกยังไงนะคะ ข้าอยากเห็นหน้าตาเขาหวังหลินได้ยินลูกสาวพูดแบบนี้ก็แอบพอใจค่ะ ทำหน้าเจ้าเล่ห์แล้วนะคะพ่อ และอนุญาตให้หวังเยี่ยนนะคะ ออกไปงานต้อนรับแม่ทัพเสี่ยวฉีเข้าเมืองหลวง และต่อมาค่ะ เมื่อหวังหลินนะคะ เหลือบไปเห็นว่าลูกชายหวังซูเนี่ยกำลังแต่งเพลงเขียนเพลงอยู่อะไรเงี้ย ก็ไม่ชอบใจนะคะ ก็ตำหนิลูกชายจนหวังซูต้องเดินหลบออกไปด้วยความโกรธค่ะ จากนั้นภาพก็ตัดมาที่องค์หญิงจินหมินนะคะ ท่านแม่ของหวังเยี่ยนน่ะก็มอบกำไลหยกของสนมเชียนะคะ เชียกุ้ยเฟยให้กับหวังเยี่ยนหลังจากกลับถึงบ้านแล้ว หวังเยี่ยนดีใจมากค่ะ นี้ท่านแม่และลูกสาวก็คุยกันนะคะ มีความสุขจนกระทั่งหวังหลินท่านพ่อค่ะเดินเข้ามา หวังเยี่ยนเนี่ยไม่ต้องการให้พ่อรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้จึงขอร้องให้ท่านแม่ปิดเรื่องนี้ไว้เป็นความลับนะคะ จากนั้นองค์หญิงจินหมินเนี่ยก็พยายามจะเกลี้ยกล่อมหวังหลินค่ะ ให้หวังเยี่ยนกับจือตานได้แต่งงานกันนะคะ แบบว่าเด็กเขารักกัน และฮ่องเต้ก็ได้ประทานอนุญาตแล้วนะคะ ดังนั้นหวังหลินท่านไม่มีสิทธิ์จะไปหยุดพวกเขานะ นี้หวังหลินนะคะ ได้ยินก็หน้าตาไร้อารมณ์ค่ะ ไร้อารมณ์มากเลยนะคะ คือหากมันเป็นความต้องการของฮ่องเต้ งั้นข้าก็ไม่จำเป็นต้องมีความเห็นว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะคะ จากนั้นค่ะต่อมาองค์รัชทายาทนะคะ องค์รัชทายาทชื่อว่าจือหลงก็มาพร้อมกับองค์ชายรองค่ะ แล้วก็ขนให้คนขนสินสอดนะคะ มาให้ตระกูลหวังมากมายนะคะ หวังหลินก็รีบออกมาต้อนรับรัชทายาทค่ะ แล้วก็เรียกหวังเยี่ยนออกมานะคะ หวังเยี่ยนก็ออกมาแบบไม่อยากจะออกมาค่ะคือไม่พอใจนะคะ ไม่ได้รักองค์รัชทายาทเนาะ นี้องค์รัชทายาทเขาก็มอบของขวัญให้หวังเยี่ยนค่ะ หวังเยี่ยนก็มองๆค่ะ แต่ก็ไม่ใส่ใจนะคะ แล้วก็ขอตัวออกไปเลย ทำให้องค์รัชทายาทก็หน้าแตกค่ะ อับอายนะคะ หวังหลินก็จึงรีบมาให้กำลังใจองค์รัชทายาทประมาณว่าตื้อเท่านั้นที่ครองโลกนะคะ อย่าเพิ่งหยุดนะอะไรอย่างนี้ และแล้วค่ะวันที่แม่ทัพเสี่ยวฉีเดินทางเข้าเมืองหลวงอย่างเป็นทางการก็มาถึงนะคะ และกู่ยงนะคะ คนที่ขัดขวางการให้เสี่ยวฉีเข้าเมืองอย่างมากเลยเนี่ยก็ถูกฆ่าตายค่ะ เจ้าหน้าที่คนอื่นๆที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็ยังมายืนพร้อมกันอยู่ที่หน้าประตูเมืองนะคะ เพื่อรอต้อนรับเสี่ยวฉีนะคะ คือยังไม่มีใครรู้ว่าตอนนี้กู่ยงตายนะคะส่วนทางด้านหวังเยี่ยนค่ะ ก็แต่งตัวสวยงามค่ะ แล้วก็ปักปิ่นปักผมที่จือตันนะคะ ให้มาด้วยนะคะ แต่งตัวสวยเลย แล้วก็ขึ้นไปยังหอคอยบนประตูเมืองนะคะ กับหวังซูพี่ชาย แล้วก็เซี่ยว่านหลูค่ะ จากนั้นทุกสายตาก็จ้องมองไปยังบุรุษบนม้านะคะ มาด้วยชุดเต็มยศแม่ทัพเลยค่ะ เมื่อเสี่ยวฉีถอดหมวกแม่ทัพออกนะคะ จื่อตานก็จำได้ว่าเป็นผู้ชายนะคะ ที่เขากับหวังเยี่ยนน่ะพบเมื่อคืนวันงานโคมไฟค่ะ นี้เสี่ยวฉีนะคะ ก็คุกเข่าทำความเคารพฮ่องเต้ค่ะ ฮ่องเต้ก็เข้ามาพยุงเสี่ยวฉีนะคะ ให้เกียรติมากเลยมาพยุงเองเลยนะคะ พยุงเสี่ยวฉีให้ลุกขึ้นนะคะในขณะที่เสี่ยวฉีกับฮ่องเต้กำลังจะเดินทางเข้าวังหลวงก็ปรากฏว่าศพค่ะ ศพของกู่ยงถูกโยนลงมาจากหอคอยของประตูเมืองนะคะ จากนั้นป้ายข้อความก็ห้อยลงมาด้วยค่ะ แล้วก็เขียนว่าไอ้ลูกครึ่งทำร้ายประเทศนะคะ ก็คือด่าเสี่ยวฉีนะคะ ว่าไอ้ลูกครึ่งทำร้ายประเทศนะคะ นี่ทุกคนต่างก็ตกใจค่ะ แล้วก็คิดกันว่าคงเป็นกู่ยงนั่นแหละที่ใช้ชีวิตตัวเองนะคะ เพื่อประท้วงการที่เสี่ยวฉีเข้ามาเมืองหลวง แล้วก็เดี๋ยวก็จะได้แต่งตั้งตำแหน่งอ๋อง นี่ฮ่องเต้ก็รู้สึกหงุดหงิดค่ะ ที่ก่อนหน้านี้องค์ชายสามจื่อตานก็ถูกลอบฆ่านะคะ แล้วก็ตอนนี้มีขุนนางมาฆ่าตัวตายอีกนะคะ ฮ่องเต้ก็ถามหวังหลินแล้วก็เซี่ยหวนนะคะว่าให้อธิบายเรื่องราวให้ฟังหน่อยนะคะ หวังหลินก็ทูลฮ่องเต้ว่าเขาจะทำการสืบให้กระจ่างเลยฮ่องเต้ก็ถามต่อว่าในตระกูลกู่ตอนนี้มีใครเหลืออยู่บ้างนะคะ หวังหลินก็ตอบว่ามีหลานสาวของกู่ยงก็คือกู่ชายเวยนะคะ แล้วก็หลานชายกู่มิ่นเหวินยังอยู่นะคะฮ่องเต้ก็เลยบอกว่างั้นเอารางวัลไปมอบให้กับคนที่ยังอยู่นะ เพราะว่า และเพราะเรื่องของไอ้กู่ยงเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ทำให้ต้องเลื่อนงานเลี้ยงต้อนรับเสี่ยวฉีออกไปก่อนนะคะ จากนั้นภาพก็ตัดมาที่เสี่ยวฉีค่ะ แม่ทัพเสี่ยวฉีนะคะ ก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกตินะคะ เขาจึงสั่งให้ลูกน้องของเขาคือหูเย่าแล้วก็หูกวงเลี่ยเนี่ยออกจากเมืองหลวงไปก่อนนะคะ ออกไปให้เร็วที่สุดเลยเท่าที่จะเร็วได้เพื่อไปดูแลกองทัพไว้นะคะ ว่าอย่าเพิ่งทำอะไรผีผามตอนนี้ ต่อมาค่ะเมื่อหวังหลินนะคะมาตรวจสอบที่ที่กู่ยงตายนะคะ ก็พบว่ากู่ยงไม่ได้ฆ่าตัวตายอย่างที่คนคิดกันนะคะ แต่เขาว่าถูกฆาตกรรมค่ะ คือต้องมีคนพยายามจัดฉากว่าฆ่ากู่ยงแล้ว แล้วก็สร้างหลักฐานขึ้นมาว่าให้เป็นการฆ่าตัวตาย ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยกู่ยงกำลังสืบสวนคดีคนลอบสังหารองค์ชายจื่อตานอยู่นะคะ ก็น่าจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกันอยู่ตอนนี้กู่ยงตายแล้วนี้เรื่องของกลาโหมที่กู่ยงเคยคุมอยู่ก็ต้องหาคนรับแทนนะคะ หวังหลินก็กังวลว่าจะมีคนถือโอกาสเนี้ยก่อเรื่องขึ้นมา ดังนั้นหวังหลินจึงสั่งให้หวังชวีนะคะ ลูกพี่ลูกน้องจัดการเตรียมทุกอย่างไว้ให้พร้อม แล้วก็อย่าบอกเรื่องนี้กับฮองเฮา หลังจากนั้นในช่วงเย็นนะคะ หวังหลินก็เห็นหวังเยี่ยนกับจื่อตานแอบมาพบกันที่กำแพงจวนด้านทิศตะวันตกค่ะดังนั้นในวันถัดมาหวังหลินนะคะ ก็จึงสั่งให้หวังอันไปตัดต้นไม้ที่กำแพงออกซะนะคะ เพื่อต่อไปเนี้ยหวังเยี่ยนจะได้ไม่มีโอกาสปีนต้นไม้ขึ้นไปบนกำแพงเพื่อพบกับจื่อตานอีกนะคะ และแล้ววันงานเลี้ยงต้อนรับเสี่ยวฉีก็มาถึงค่ะเซี่ยว่านหรูนะคะ ก็คุกเข่าทางน้ำตาเลยค่ะ ขอร้องท่านพ่อของนางนะคะ เซี่ยหยวนว่าอย่าให้นางแต่งงานกับเสี่ยวฉีเลย แต่เซี่ยหยวนก็บอกไม่ได้ เจ้าต้องแต่ง พวกเราจะได้อำนาจทหารมาอยู่ในมือ เพราะว่าเสี่ยวฉีมีกองทัพที่แข็งแรงอยู่ในมือเขานะคะ จากนั้นภาพก็ตัดมาในท้องพระโรงค่ะ ฮองเตแต่งตั้งให้แม่ทัพเสี่ยวฉีนะคะ รับตำแหน่งอ๋องอี้จางค่ะ ไว้มาต่อกันตอนต่อไปนะคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวาน Sugar Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ